5 6 7 8
เจ็ดแปด
แทนแทน
แทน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 
โอ้ลุกขึ้นมาเต้นเลย
โอ้ย
อุ้ยเจ็บ
โอ้ยด่าหักใน
โอ้ เริ่มซ่าแล้วเริ่มซ่าแล้ว
ดีนะ ดีนะมีขี้ขี้เล็ดออกมานอกแพมเพิร์สเลยเนี่ย
น้องนนท์เอาใหม่คุณผู้ชมยังไม่เห็น
เต้นดีๆสิลูก
5 6 7 8 sorry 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 neck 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 แทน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 
แทนแทน sorry sorry แทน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 
แทนแทน แทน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 
ของก็จะเอาเต้นก็จะเต้นเอา
น้องนนท์มีท่าใหม่มานำเสนอนี่น้องนนท์น้องนนท์ น้องนนท์ดูท่านี้น้องนนท์น้องนนท์ดูพี่แนนนี่แทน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  ใส่ใจฉันเหลือเกิน
หากิน
นี่ดูน้องนนท์จับดินสอนะคะ
หาข้าวกิน
ไม่รู้ใครสอนใครสอนลูก
น้องนนท์น้องนนท์กินข้าวยังคะ อะไรขี้กินยังลูก
ไปแล้วบ๊ายบายโอ้ย
ไม่เฉียวเลย
บ๊ายบายกัน
แทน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  วีบรูดบัตรรูดบัตรถ้าคุณผู้ชมนะคะ
ก็
ไปซื้อของแล้วไม่มีเงินสด
เอาอันนี้ไปซับสเปรย์
รูดปั๊บ
เอาน้ำที่น้องที่อาบอะ
รูดปั๊บ แทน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 
น้องนนท์
วันนี้เราน้องนนท์หันมา bye bye กล้องก่อน ทางนี้ อ่ะ bye bye อ่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบายก่อน
bye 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 จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยลูกจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง จุ๊บ ตาหวานหน่อยตาหวานหน่อยสาวมองเยอะตาหวานนี่ตาหวานมองกล้อง น้องนนท์นี่ตาหวานน้องนนท์น้องนนท์เจอสาวสวย
หากินอร่อยอยู่
ปิ้ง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 ทางนี้ทางนี้ปิ้งปิ้งปิ้งอันนี้เหม็นขี้แล้วเจอสาวลูก อ่ะไหนเขียนนี่งวดนี้ออกอะไรงวดนี้ออกอะไร อ่ะเขียน
มึนเลยนิ่งเลย
อ่ะเขียนงวดนี้ออกอะไรเขียน ไม่ใช่ไม่ใช่มือนี้มือนี้ดินี่อ่ะอู้
อุ้ย
เสียงน้อยๆที่ลอดผ่านช่องแคบ อ่ะงวดนี้ออกอะไรลูกเขียน อ่ะ อ่ะเขียนตรงนี้นี่งวดนี้ออกอะไรเขียน หนึ่ง เดี๋ยวขอแปลก่อน มาหลายตัวเอาเสื้อชายสองตัวก็พอ หนึ่ง อ๋อหน้านั้นจบแล้วเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปยิ้มหวานให้กับคุณผู้ชมนิดนึงปิ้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 งลักษณะเหมือนเหม็น วันนี้สวัสดีค่ะ